สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้พบกับโบค่ะ แล้วโบก็จะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูขนมเค้กง่ายๆค่ะ แล้วก็เอาใจคนรักช็อกโกแลตเป็นพิเศษเลย และสำหรับคนที่อยากทำขนมแต่ว่าไม่มีเตาอบอยู่ที่บ้านเนี่ย มีแค่ไมโครเวฟเครื่องเดียวก็สามารถทำเค้กอร่อยๆแบบนี้ได้แล้วละค่ะ และที่เจ๋งไปกว่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้พิมพ์เค้กอะไรเลย ใช้แค่แก้วกาแฟที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ย มาใส่เป็นตัวเค้กแล้วก็เสิร์ฟร้อนๆทั้งแก้วเลยค่ะ ก็จะได้เค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยมากๆเลย ฟินสุดๆแน่นอนค่ะ และตัวนี้นะคะก็มีชื่อว่าช็อกโกแลตลาวามัคเค้กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมพร้อมๆกัน แล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเมนูช็อกโกแลตลาวามัคเค้กกันเลยค่ะโบจะแบ่งส่วนผสมออกเป็น2ส่วนนะคะ เรามาดูส่วนแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกก็คือ Dark Chocolate Compound ค่ะ วันนี้โบใช้ตราเดซี่ค่ะ และตัวต่อมาก็คือผงโกโก้ค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เบกกิ้งโซดา และเกลือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่2กันเลยค่ะ และส่วนผสมส่วนที่2ค่ะ เริ่มต้นที่นมสดรสจืดค่ะ หรือใครจะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ และตัวส่วนผสมที่จะเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเค้กไมโครเวฟของเรานั่นก็คือมาการีนค่ะ วันนี้โบใช้มาการีนตราเซสค่ะ เป็นมาการีนคุณภาพสูงเลยที่คุณผู้ชมสามารถนำมาทำเบเกอรี่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กขนมปังคุกกี้ แถมยังกลิ่นคล้ายเนยสดอีกด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ โอเค ส่วนผสมของเราครบเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะค่ะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูช็อกโกแลตลาวามัคเค้กกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นมาการีนค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเอาตัวมาการีนเนี่ยไปละลายในไมโครเวฟค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20-30 วินาทีเท่านั้นเองก็จะได้เป็นมาการีนเหลวๆแล้วค่ะ และสำหรับใครที่กังวลเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่ามาการีนตราเซสเนี่ยไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอลค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปละลายกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ละลายมาการีนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้เลยก็พักไว้ก่อน ก็มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็หาชามใบใหญ่ๆก็ได้ค่ะหรือว่าโบมีบีกเกอร์ถ้วยตวงแบบนี้ก็สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ของเราก็คือส้อม1คันค่ะ เริ่มต้นที่แป้งค่ะใช้แป้งอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กก็ได้ค่ะที่มีอยู่ใส่ลงไป เอาอีกหนึ่งค่ะแล้วก็ น้ำตาลไอซิ่งค่ะเพิ่มความหวาน แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะใส่เกลือเล็กน้อยหยิบมือหนึ่ง แล้วต่อไปก็เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะตัวนี้ก็หาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันค่ะหาซื้อง่าย จะอยู่ใกล้ๆกับผงฟูค่ะแต่ว่าจะไม่ใช่ผงฟูนะคะจะเป็นคนละตัวกัน แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน แบบนี้เลยไม่ต้องร่อนไม่ต้องอะไรเลยค่ะ ก็เข้ากันประมาณหนึ่งละแบบนี้ค่ะเราก็ทำหลุมๆไว้หน่อย เขี่ยๆโอเคค่ะแล้วก็มาใส่นมสดค่ะหรือว่านมข้นจืดก็ได้ค่ะ ไข่ไก่ค่ะใช้ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะตัวนี้ถ้าเกิดใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะโบใส่ลงไปเพิ่มกลิ่นหอมๆค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะเป็นมาการีนค่ะที่เราละลายไว้เป็นมาการีนตาเซสนั่นเองค่ะ ก็ใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะ และสำหรับมาการีนตาเซสนะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับผู้ประกอบการร้านขนมค่ะหรือว่าคนที่ทำขนมขายค่ะเพราะว่ามาการีนตาเซสเนี่ยกลิ่นหอมเหมือนเนยสดค่ะเราก็สามารถใช้แทนเนยสดได้เลยก็ช่วยลดต้นทุนค่าวัตถุดิบลงกำไรเราก็มากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดลงไปหมดแล้วเราก็คนเลย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะให้แบบว่าเหลวๆเป็นเนื้อเดียวกันไม่เห็นเป็นแป้งเป็นก้อนๆหรือน้ำตาลเป็นก้อนๆนะคะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยต่อมาเราก็หาแก้วค่ะแก้วกาแฟหรือแก้วน้ำที่บ้านที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะคะหรือว่าแก้วเป็นแบบแก้วใบโปดเลยก็ได้อันนี้แก้วของโบใช้ประจำเลยค่ะ มา โบก็จะมาเทส่วนผสม อันนี้ใส่ลงไปหรือใครจะผสมลงไปในแก้วเลยก็ได้นะคะแต่แบบกลัวว่าเวลาเราคนแรงๆแล้วเดี๋ยวมันจะแบบหกออกมา ก็กวาดส่วนผสมลงไปให้หมดเลย ปึ๊บ แบบนี้ โอเคค่ะ พอใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือตัว Dark Chocolate Compound ของเราตราเดซี่ค่ะ โบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะใส่ลงไปเลยค่ะ ใครชอบแบบช็อกโกแลตเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องคนส่วนผสมละค่ะ เดี๋ยวจะเอาเข้าไมโครเวฟกันเลยค่ะ ที่กำลังไฟสูงสุดค่ะ ในของแต่ละบ้านก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ อย่างของเครื่องนี้ก็ 800 วัตต์ค่ะ อย่างบางเครื่องที่รุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยก็อาจจะกำลังไฟมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ใช้ประมาณ 800 ถึง 1,000 วัตต์นะคะ ไม่เกินนี้ ใช้เวลาประมาณ 40 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เค้กสุกๆแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเอาออกมาจากไมโครเวฟค่ะ ใช้เวลาประมาณ 40 วินาทีเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบฉ่ำๆกว่านี้นะคะ ลดเวลาลงเหลือประมาณ 35 วินาทีก็ได้ค่ะ ก็จะได้แบบเค้กเนื้อฉ่ำแบบสุดๆไปเลยค่ะ เวลาทานฟินมากๆ แล้ววันนี้โบก็จะมีตัวตกแต่งหน้าเค้กด้วยเพื่อความสวยงาม ใช้น้ำตาลไอซิ่งค่ะ โรยลงไปบนหน้าเค้ก แบบนี้เล็กน้อย แล้วก็โบมีเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ในน้ำเชื่อม ตกแต่งด้านบน แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้โบมีเชอร์รี่เนาะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครมีผลไม้อื่นๆค่ะ มีสตรอเบอรี่ มีกีวี หรือว่ามีผลไม้ไทยๆอย่างกล้วยหอมก็ได้ค่ะ ทานเข้ากันมากๆเลย แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูนี้ ช็อกโกแลตลาวามัคเค้กค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อุปกรณ์อะไรก็ไม่ค่อยมียุ่งยากค่ะ พิมพ์เค้กก็ไม่มี แล้วก็ใช้แค่ไมโครเวฟเครื่องเดียวก็สามารถได้ทานเค้กอร่อยๆแล้ว และถ้าเกิดว่าใครอยากลองหาซื้อมาการีนตราเซส แล้วก็หรือว่า ดาร์กช็อกโกแลตคอมพาวด์ของตราเดซี่ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ ตามห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ หรือว่าจะเป็นร้านที่จำหน่ายวัตถุดิบอุปกรณ์เบเกอรี่ก็มีขายค่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนค่ะอยากหาความรู้เกี่ยวกับมาการีนหรือว่าวัตถุดิบอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook ของ Cooking Club of ล่ำสูงค่ะ ในนั้นก็จะมีเกร็ดความรู้ในการทำอาหารทำขนมเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ และสำหรับเมนูนี้ใครอยากเข้าไปดูอัตราส่วนผสม เข้าไปดูวิธีทำแบบละเอียด ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้โบจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะไปชิมเค้กช็อกโกแลตลาวาร้อนๆค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย